สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม วันนี้อยู่กับผมช่องบอเบียดัมซิ่งนะครับ ก็ วันนี้นะครับมีโอกาสทำมารีวิวให้ FC ทุกท่านได้ดูนะครับรถเกี่ยวอู่ป๋าเหลานะครับนี่เสร็จฤดูกาลแล้วนะครับ เสร็จฤดูกาลแล้วนะครับล้างกันแล้วเรียบร้อยนะครับนี่ ล้างกันแล้วเรียบร้อยนะครับนี่เห็นไหมรถขนคงขนข้าวก็ ล้างทำความสะอาดแล้วนะครับจอดเป็นที่แน่นอนนะครับปีนี้เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าได้กี่ไร่กันนะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังเนาะทุกคนเนาะนี่ เริ่มจากคันใหญ่ครับคันใหญ่ก็อันนี้เป็นคันใหญ่นะเกี่ยวข้าว10 กว่าวันนะครับ10 กว่าวันเนื่องจากว่าเราไม่ได้ไป เก็บเกี่ยวข้างนอกนะครับเราเกี่ยวแค่ในหมู่บ้านนะครับก็ คันนี้ได้ยอดไปที่670 ไร่นะครับคันนี้ นะครับคันนี้ได้ยอดไปที่670 ไร่นะครับก็ ถือว่า โอเคนะครับ ผ่านนะครับถือว่าผ่านสำหรับผมเพราะว่าในระยะเวลาที่ไม่นานนะครับในระยะเวลาที่ไม่นานนะครับนะแต่ ก็ถือว่าได้จำนวนได้ดีนะครับแล้วก็เกี่ยวแค่แถวบ้านตัวเองนะครับนี่ ก็ประมาณนี้ครับรถก็ ไม่ค่อยโทรมนะครับเพราะว่าเกี่ยวน้อยนะครับ เกี่ยวน้อยแล้วก็เกี่ยวแต่เจ้าเดิมๆแต่ปีที่แล้วคันนี้ได้700กว่าไร่นะ แต่ว่าปีที่แล้วผมไปเกี่ยวที่ โนนดินแดงมา100กว่าไร่นะครับ แล้วก็ย้ายมาเกี่ยวที่บ้านต่อนะครับแต่ปีนี้ไม่ได้ไปไหนเลยนะครับก็เนื่องจากพายุเข้าแล้วก็ ทำรถเทรลเลอร์ด้วยก็เลยไม่ได้ไปไหนนะครับ เกี่ยวแค่บ้านตัวเอง นะครับ ก็เลยได้แค่นี้นะครับนี่แต่ก็ถือว่าทะลุเป้านะครับเพราะว่าเรา เกี่ยวกัน มันเลยทีเดียวนะครับนี่ มันเลยทีเดียวส่วน เรื่องค่าใช้จ่ายค่าซ่อมนะครับคันนี้อยู่ที่ ค่าซ่อมบำรุงนะครับรวมเบ็ดเสร็จอยู่ที่ประมาณ 70,000 บาทนะครับ 70,000 บาทนะครับแล้วก็ น้ำมันเทรลเลอร์กับรถเกี่ยว 70,000 นะครับ FC นะครับน้ำมัน 70,000 ค่าซ่อมบำรุงก็ 70,000 นะครับคร่าวๆนะครับก็ จดไว้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นใบมงใบมีดหัวจรวดหัวอัดจระบีนี่พวกกองพวกนี้ผมเปลี่ยนถ่ายทุกปีนะครับนี่พวกนี้กอง นะครับดูระบบผมรถผมก็สะอาดนะครับนี่ ไม่มีอะไรครับรถผมก็เดิมๆเงี้ยครับนี่ ไม่มีอะไรสายพงสายพานอะไรก็ใช้ได้อีกนะปีหน้าก็ใช้ได้สายพานผมจะใช้เป็นเบนโดนะครับเบนโดแดงทั้งหมดเลยนะครับ นี่ก็ไม่มีอะไรครับหม้อน้ำเปลี่ยนใหม่นี่หม้อน้ำมีเปลี่ยนหม้อน้ำกลางงาน หม้อน้ำซึมครับก็ไม่ได้ซ่อมครับก็ซื้อใหม่ใส่เลย นะครับ ก็ ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 140,000 บาทนะครับ670 ไร่คูณไร่ละ650นะครับก็ พออยู่ได้ครับ FC พออยู่ได้นะครับถ้าเราทำเป็นนะก็พออยู่ได้แต่ถ้าเรา เช็ครถไม่ดีนะครับเกี่ยวไปซ่อมไปจอดไป ไม่ได้หรอกครับ บอกเลยว่าไม่เหลือครับเขาไปกินหมดนะครับเขาไปกินหมดนะครับส่วนรถเราก็ ไม่ค่อยได้จอดนะครับก็ มีเสียวันเดียวนะครับนี่อะไรเสียรู้ไหม FC นี่เพลานี่ครับ เพลาเนี่ย มันสึกครับมันสึกตุ๊กตาตัวกลางเนื่องจากว่าน็อตจี้มันหายนะครับเพลาพัดลมขี้รีบครับน็อตจี้มันหายนะครับผมก็เลย ทำการซ่อมไป ครึ่งวันนะครับครึ่งวันก็ตอนบ่ายก็เกี่ยวได้เหมือนเดิมนะครับมีซ่อมแค่วันเดียวนะครับนอกนั้นก็ไม่มีอะไรครับนี่ก็มีสายพานพวกนี้ก็ มี เขาเรียกว่าอะไรนะ มีโดนหญ้าโดนอะไรก็ใช้เวลาทำหน้างานแค่ไม่ถึง10 นาทีนะครับแกะหญ้าแกะอะไรออกก็เกี่ยวได้นะครับนี่ก็ไม่มีอะไรครับคันใหญ่ก็ ถือว่า โอเคดีทะลุเป้านะครับนี่ รถ ไม่โทรม รถไม่โทรม นะครับ ปีหน้าก็ เช็ค นิดหน่อยก็เกี่ยวได้นะครับ ไม่มีอะไรเพราะว่าอย่างเงี้ยอย่างสภาพนี้เนาะอย่าง ถ้ามีงานให้เกี่ยวอีกพันไร่อย่างเงี้ยผมก็เกี่ยวได้นะครับรถผมไม่ได้เป็นไรใช่ไหมผมก็เกี่ยวได้ครับอัดจระบีขึ้นสายพานเติมน้ำมันเกี่ยวได้เลยครับ ไม่มีอะไรนะครับแต่ว่า คนเราครับพอถึงตอนใกล้จะลงงานเนาะแบบกังวลนะทุกคนกังวลนะเฮ้ยมันจะผ่านไหมวะตรงนี้มันจะเกี่ยวเสร็จไหมซ่อมกันเลยพี่น้องเอ้ยซ่อมตรงนั้นตรงนี้เอาจนเรียบร้อยนะครับ เอาจนกริบเลยนะครับ เอาจนกริบเลยนะครับ นี่แหละผมถึงบอกว่ารถเกี่ยวเนี่ยไม่ใช่ว่า ใครๆก็เล่นได้นะครับหนึ่งครับต้องมีความรู้นะครับสองก็ ประสบการณ์ก็หากันเอาเองนั่นแหละนะครับผมก็หาประสบการณ์เองนั่นแหละแต่ว่าสามเลย สิ่งที่ควรซ่อมก็ต้องซ่อมนะครับไม่ใช่ว่าใช้ได้ใช้ไปก่อนแบบนี้ไม่ได้นะครับ คำว่าใช้ได้ใช้ไปก่อนนี่เอามาใช้กับรถเกี่ยวไม่ได้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า1ปีมี12เดือนนะครับผม1ปีมี12เดือน12เดือนเนี่ยเรา รอมาทั้งปีแล้วนะครับเราใช้เวลาทำงานแค่อย่างผมเนี่ยไม่ถึง15วันนะครับ ถ้าไล่เต็มๆวันนี้ไม่ถึง15วันนะครับก็ จอดแล้วนะครับ แค่นี้ก็ต้องจอดแล้วทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นเราจะไปทำเล่นๆหัวๆรถเสียเอามาซ่อมแล้วก็ซ่อมเสร็จเอาไปเกี่ยวนะครับแบบนี้ไม่ได้นะครับ แบบนี้เพื่อนเอาไปกินหมดนะครับไม่เหลือหรอกนะครับบอกเลยไม่เหลือ นะครับก็ถือว่า ผมเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะผิดถูกก็ขออภัย FC ด้วยนะครับนี่เอาเป็นว่าคันนี้ก็ได้ฟังกันแล้วเนาะเรื่องค่าใช้จ่าย ค่าน้ำมันยอดไร่นะครับ แล้วก็ ค่าคนขับ กับเด็กออยเลอร์นะครับก็ ตอนนี้มันอยู่ไปประมาณ 140,000 แล้วนะครับค่าน้ำมันกับค่าอะไหล่เนาะ 140,000 แล้วก็ค่าคนขับกับออยเลอร์ผมจ่ายไปเท่าไหร่วะ 45,000 ประมาณนี้นะครับผมจ่ายไป 45,000 ก็น่าจะตกไป 200,000 กว่านะครับก็670ไร่คูณ650นะครับนั่นแหละก็มาลบกับ จำนวนที่ผมบอกก็จะรู้เลยว่าเหลือเท่าไหร่นะครับนะแต่รถเราต้องพร้อมต้องดี ด้วยนะครับ ต้องพร้อมต้องดีนี่ประมาณนี้นะครับขายคือเก่าพี่น้อง ผู้ใดอยากซื้อครับ ผู้ใดอยากซื้อก็เบอร์โทร 0884746382 ครับ 0884746382 ติดต่อได้25 ชั่วโมงคันนี้เป็นสเปคช่วงล่าง200โซ่48ข้อนะครับเป็น roller 11ลูกนะครับโซ่แมงป่องนะครับนี่รถผมช่วงลงช่วงล่างไม่ต้องห่วงครับรถผมกริปนะครับพี่น้อง ใบเบยปั๊มเก่าญี่ปุ่นทั้งหมดนะครับเครื่องเก่านอก นะครับเทอร์โบแท้ญี่ปุ่น นะครับช่วงลงช่วงล่างไม่ต้องถามครับรถผมไม่ต้องห่วงครับ ไม่ได้แค่ไอ้นี่นะเก่าแค่ภายนอกครับดูไส้ในผมใหม่หมดครับใหม่ยันตะแกรงครับนี่ คานตรงคานตู้เสาคงเสาคอใหม่หมดนะครับ ก็ ปีหน้าก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับอย่างที่ผมบอกไม่ได้ทำอะไรแต่ว่าสิ่งที่ผมจะทำคือผมอาจจะ ทำท่อแทงถังให้ ลูกพี่นะครับนี่ทำท่อแทงถังให้ลูกพี่เพราะว่า เวลาไปเกี่ยวข้าวน้ำข้าวเปียกแล้ว ท่อข้างบนมันหนักครับพี่น้อง มันหนักแล้วเวลาเราปล่อยข้าว ยกท่อขึ้นถังขึ้นอะไรแล้วมันหนักครับลูกน้องเหนื่อยครับก็เลย เดี๋ยวจะทำท่อแทงถังให้นะครับ ทำท่อแทงถังให้จะได้จบๆไปนะครับนี่ มาดู นี่ มาดูของป๋าบ้าง ของป๋า แก จบไปที่590 ไร่นะทุกคนนะคันนี้590 ไร่เพราะว่า เสร็จหลังผมนะครับเสร็จหลังผมแล้วก็ช่วงเริ่มต้นแกเกี่ยวข้าวเบาข้าวอะไรด้วยนะครับแกเกี่ยวก่อนผม ผมมัวแต่ทำเทลเลอร์แกก็ออกเกี่ยวกันนะครับขึ้นโรเบตไปเกี่ยว FC ก็น่าจะได้เห็นกันนะครับนะ แกก็เลยได้ค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับก็ถือว่าโอเค เหมือนกันนะครับก็500กว่าไร่ก็ ถือว่าแจ๋วแล้วนะครับสำหรับผมนะเพราะว่ามันใช้เวลาไม่นานเนาะเวลาแค่ระดับ10กว่าวันนะครับนะไม่นานนะครับตอนนี้ก็ล้างจอดแล้ว ส่วนค่าอะไหล่ค่าสึกหรอ ผมยังไม่ได้ถามแกนะแต่ผมคาดว่าน้ำมันก็น่าจะประหยัดกว่ารถผมอยู่แล้วนะครับแล้วก็ ค่าอะไหล่แกก็ ไปทำที่อู่จักรภพมา ไล่พวกตะแกรงพวกอะไรมาก็ 40,000 กว่านะครับแล้วก็ มาเปลี่ยน roller แถบนี้อีก10,000 กว่าบาท แล้วก็เปลี่ยนของลงของเหลวก็น่าอยู่ประมาณ 6-7 หมื่นเหมือนกันนะคันนี้ นะครับแต่ว่าก็ ไม่มีค่าอะไรเทรลเลอร์ก็ใช้ด้วยกันกับผมน้ำมันผมก็เติมแล้ว นะครับน่าจะเหลือเยอะอยู่นะครับคันนี้500กว่าไร่ก็ถือว่าทะลุเป้าเหมือนกันนะครับคันนี้ไม่มีอะไรเสียเลย แม้แต่วันเดียวนะครับวันเดียวก็ไม่มีอะไรเสียเลยนะครับ มีสายพาน เส้นนี้ขาดกลางงานเนี่ยเส้นนี้นะครับมันติดท่อข้าวแล้วคนขับไม่ได้ดูนะครับขาดเลยพี่น้องแต่ว่าเราซื้อสำรองก็ใช้เวลาเปลี่ยนแค่ไม่ถึงชั่วโมง นะครับไม่ถึงชั่วโมงนี่ดูดิล้างสะอาดเยี่ยมกิ๊บดู นะครับไม่ถึงชั่วโมงก็เกี่ยวได้ต่อนะครับอันนี้ไม่มีอะไรนะครับ ปีหน้าก็ ไม่ได้ซ่อมอะไรนะครับของลงของเหลวก็ถ่ายแล้วก็ลงได้เลยเพราะรถมันก็โอเคอยู่นะครับ นี่มีงานก็ไปต่อได้เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าดูดิ มันไม่มีอะไรที่ต้องซ่อมเลยนะครับเพราะว่าผมดูแล้วมัน ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ดีนะครับดูดินี่ แพ control อะไรก็เราเปลี่ยนใหม่หมดแล้วเนาะปั๊มยกคอเห็นไหม ปั๊มยกคอแพ control เป็น1 นิ้วมาแล้วนะครับไม่มี อะไรที่ แบบ ที่เรา ต้องเก็บเพิ่มอ่ะนะครับนี่สายพานก็2 ปีแล้วนะครับเบนโดเอ้ยไม่ใช่เด็กคันนี้มิตซู2 ปีเหมือนกันนะครับนี่2 ปีแล้ว ยังใช้ได้อีกนะครับดูขาลูกลงลูกลอกแก หนาโคตรหนาเลยอ่ะ20 มิลนะมั้งเนี่ย แล้วทนครับพี่น้องคันนี้ปั๊มอีตัน22ด้วยปั๊มแฝดอีตัน22นะครับ เครื่องก็น่าจะดูอยู่ที่230แรงเทอร์โบนะครับผมนี่ เลททั้งคันนะครับเลททั้งคัน อันนี้ สวยนะครับ โซ่40เท่าไหร่เนี่ย45หรือเปล่าเนี่ยประมาณนี้นะครับผิดถูกก็ขออภัย FC ด้วยนะครับนี่ คันนี้สวยนะครับคันนั้นก็คันใหญ่นะครับก็จบนะครับทะลุเป้านะครับสำหรับใครที่อยากฟังหรือ อยากรู้อะไรเพิ่มเติมเนาะอยากรู้อะไรเพิ่มเติมนะครับก็คอมเมนต์มาได้นะครับหรือโทรสอบถามผมหรืออยากจะซื้อรถผมก็ขายนะทุกคนนะครับคอมเมนต์หรือโทรมาได้นะครับเบอร์โทร 088 4746382 นะครับย้ำนะครับ 0884746382 ติดต่อได้25 ชั่วโมงนะครับไม่ว่าจะเป็น อยากซื้ออยากขายอยากขาวทักมานะครับผมเบย เป็นไงครับพี่น้องมาตรฐานบ่นี่ประมาณนี้ครับโอเคครับพี่น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบ.เบียร์ ดั้มซิ่งด้วยนะครับสวัสดีครับ